สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับครับผมพบกันในวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เรานัดหมายกันทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะได้มีการฉีดวัคซีน สำหรับการป้องกันโควิด -19 นะครับทั่วประเทศเลยซึ่งวันนี้ท่านผอ.ศบคนะครับก็ได้ไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีน กลางบางซื่อณสถานีกลางบางซื่อที่เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร นะครับซึ่งก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและผู้บริหารทั้งหลายก็ไป ต้อนรับพร้อมกันกับได้พบกันกับประชาชนที่นั่นที่ไปรอการฉีดวัคซีนซึ่งก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้แล้วนะครับรวมถึงที่ทางการตรวจเยี่ยมอีกศูนย์หนึ่งครับศูนย์ฉีดวัคซีนประกันตน มาตรา 33 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ อาคารกีฬาเวท 1 สนามกีฬา ไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพนะครับซึ่งก็ เป็นเรื่องที่เราจะได้ยินดีกันในอีกเวลาไม่ช้านี้ที่เราจะมีการฉีดวัคซีนให้ได้เกิด ภูมิคุ้มกันหมู่กันทั้งประเทศขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจแล้วก็ยินดีในการที่จะได้รับวัคซีนกันซึ่งต้องใช้เวลากันพอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคจะได้มาชี้แจงในรายละเอียดซึ่งจะเป็นเนื้อหา นะครับต่อจากทางที่ผมจะแถลงในวันนี้ด้วยนะครับ อันดับโลกของเรายังอยู่ที่ 80 เป็นวันที่ 3 นะครับวันนี้เพิ่มขึ้น 2,419 ทั่วโลกก็ 174,48,559 นะครับซึ่งสถานการณ์ก็ยังทรงๆคงเดิมนะครับในรอบประเทศบ้านเราทั้งกัมพูชานะครับ631 มาเลเซีย 6,241 ก็ยังเป็นตัวเลขที่ยังทรงๆอยู่เช่นกันนะครับมาดูในระลอกนี้นะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 2,296 แล้วก็มาจากต่างประเทศ 32 เรือนจำ 91 เป็นเลข 2 หลักแล้วนะครับ แล้วก็ยืนยันสะสมตอนนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้ว 179,886 หายป่วยวันนี้มากกว่าในการติดเชื้อครับคือ 2,999 นะครับแล้วก็มีการเสียชีวิต 33 คนนะครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 49,101 นะครับฉีดวัคซีนวันนี้ที่ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเข็มที่ 1 ไปแล้ว 2,855,041 รายนะครับ มาแยกตามพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานคร 943 ที่พบวันนี้ปริมณฑล 597 ต่างจังหวัด 71 จังหวัดอยู่ที่ 756 เรือนจำอยู่ที่ 91 นะครับ ในการเสียชีวิตกรุงเทพมหานครก็จะเยอะที่สุดนะครับ 19 ต่างจังหวัด 5 จังหวัดอื่นอีก 5 นะครับแล้วก็เรือนจำนี่ 4 นะครับซึ่งตัวเลขของการเสียชีวิตตรงนี้นะครับก็นำเรียนว่า ยังอยู่ในกลุ่มของผู้สูงอายุค่ากลางอยู่ที่72ปีนะครับแล้วก็ นอนนานที่สุดก็45วันโดยค่ากลางอยู่ที่11วัน กรุงเทพมหานครอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับมีสมุทรปราการอีก6นะครับฉะเชิงเทราปทุมธานี อยุธยาสงขลาสระบุรีนนทบุรีสิงห์บุรีและสมุทรสาครจังหวัดละ1ส่วนปัจจัยต่างๆยังคล้ายเดิมอยู่นะครับ ไปดูในผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศมีจากไหนบ้างนะครับจอร์แดนสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์บังคลาเทศมาเลเซียอย่างละ1นะครับ ที่ต้อง mark เอาไว้ก็คือที่ทางมาเลเซีย นะครับช่องทางธรรมชาติอันนี้เป็นนักศึกษานะครับผู้หญิงอายุ17ปีเข้ามาแต่ว่าเราก็ค้นพบตัวเจอแล้วก็เอาเข้ารับการ รักษาอยู่ในโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ ตอนนี้ ในกัมพูชาก็ยังตัวเลขไม่ได้ลดลงเลยนะครับ28 รายยังเป็น2หลักอยู่นะครับ แล้วก็ผ่านข้ามแดนถาวรมานะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็กลับเรียนว่าก็เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องขอเน้นย้ำว่าอย่างที่เมื่อวานนี้บอกไปว่าด่าน ผ่านแดนที่เป็นด่านถาวรเปิดจำนวนมากทีเดียวรอบประเทศขอให้ท่านเข้ามาตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ในประเด็นของ10จังหวัดนะครับ ที่มี รายใหม่ครับท่านโทษรายใหม่มาก ก็คือ10จังหวัดคือกรุงเทพมหานครสมุทรปราการเพชรบุรีตรังสมุทรสาครนนทบุรีปทุมธานีชลบุรีประจวบคีรีขันธ์และนครปฐมนะครับ ในกรณีของทาง ตัวเลขที่เป็น รายละเอียดของแต่ละจังหวัดผมขออนุญาตนำขึ้นเสนออยู่ใน Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิดนะครับจะมาดูภาพใหญ่ๆกันก็คือ0รายนี่รายงาน26จังหวัดแล้วก็ 1-10 รายรายงานอยู่ที่32จังหวัดหลายคนบอกว่าอยากฟังข่าวดีบ้างนะครับนี่ก็คือความสำเร็จของบางจังหวัดที่คงไว้ในเรื่องของตัวเลขศูนย์นะครับพอสรุปรายสัปดาห์มาดูทางแผนที่ประเทศไทยนะครับ จะเห็นว่าสีเขียวกับสีขาวนะครับอันนี้เราพึงประสงค์สัปดาห์นี้ดูจะน้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใน ทางขวามือนี่สัปดาห์ล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปสัปดาห์ก่อนหน้านี้สีขาวเยอะกว่านะครับ ก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลับเรียนว่าเรายังต้องการ์ดไม่ตกกันทุกคนนะครับดูแลสุขภาพส่วนตัวของท่านอย่างดีนะครับ มาดูสรุปรายงานของแต่ละจังหวัดที่มีคลัสเตอร์เพิ่มขึ้นในประจำวันที่7มิถุนายนนะครับสมุทรปราการจะมีหลายพื้นที่หน่อยนะครับก็คือทั้งในอำเภอเมืองและก็พระประแดงที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่ ตัวเลขสูงสุดอยู่ที่63นะครับโรงงานผลิตสายนำสัญญาณนะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงไปก็55นะครับโรงงานน้ำแข็งนะครับแล้วก็ 29 คือชุมชนวัดสำโรงเหนือแล้วก็โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า ส่วนรายต่อเนื่องก็จะเป็นที่เขาย้อยเพชรบุรีนะครับตรังที่สิเกานะครับ อำเภอเมืองสมุทรสาครเป็นโรงงานค้าไม้นี่คลัสเตอร์ใหม่21รายนะครับแล้วก็ชลบุรีก็เป็นโรงงาน บริษัทผลิตภาชนะพลาสติกอยู่ที่อำเภอเมืองชลบุรีอื่นๆเนี่ยได้มีรายละเอียดตามมานะครับสระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยานราธิวาสก็จะเป็นข้อมูลที่เราตามกันอยู่ รายละเอียดนะครับในแต่ละคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจะเป็นผู้ให้ข่าวในเชิงการป้องกันควบคุมโรคต่อไปในช่วงอาจจะเป็นบ่ายเป็นเย็น สื่อมวลชนทั้งหลายจะติดตามโดยเฉพาะในสื่อมวลชนพื้นที่ก็กรุณาได้นำเสนอข่าวในเชิงลึกให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อที่จะเป็นการได้รับทราบข้อมูลในการป้องกันโรคนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกองระบาดวิทยาก็ได้นำเสนอชุดข้อมูลการติดเชื้อในเรือนจำ ช่วงเวลา7วันที่ผ่านมาให้ได้เห็นนะครับเพราะเรารายงานทุกวันทุกวันนะครับตรงนี้ก็จะได้ ดูว่าในพื้นที่บางเรือนจำนะครับที่มีการติดเชื้อมากกว่า100รายนะครับก็เช่นที่ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางพบ520นะครับทัณฑสถานหญิงธนบุรีพบ136เรือนจำกลางคลองเปรม124อันนี้ในเขตกรุงเทพมหานคร แต่ไปที่นนทบุรีคือเรือนจำบางขวางนี่พบรวมกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา 1,879 นะครับแล้วเป็นตัวเลขสะสมอยู่ขวามือขออนุญาตเป็นชุดข้อมูลที่จะกลับเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็ ทางฝ่ายของการบริหารจัดการของทางเรือนจำหรือกรมราชทัณฑ์ก็ทำงานกันอยู่นะครับในการควบคุมโรคตรงนี้ ไปสรุปในชุดข้อมูลของทางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะพบว่ามีการแบ่งกลุ่มของการพบคลัสเตอร์ ที่มีจำนวนตอนนี้แบ่งเป็นไซส์ฮะไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กก็คือเอาจำนวนของคลัสเตอร์ที่พบใน14วันที่ผ่านมานะครับ รวมแล้วมีทั้งหมด53คลัสเตอร์นะครับซึ่ง53คลัสเตอร์นี้ ก็กระจายไปทั่วกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่เราจะได้บริหารสถานการณ์ตามจำนวนของคนที่ติดเชื้อจำนวนมาก เราพบว่าคลัสเตอร์ไซส์ L นะครับก็คือใหญ่สุดเนี่ยพบมากกว่า500รายขึ้นไป มี6คลัสเตอร์นะครับตามที่ปรากฏอยู่ใน แผ่นฉายนี้นะครับก็คืออยู่ที่ชุมชนแออัดคลองเตย อยู่ที่สี่แยกมหานาคสะพานขาวตลาดผลไม้ที่ดุสิตนะครับแล้วก็แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับที่ซอยไผ่สิงโตที่คลองเตยคลองถมเซ็นเตอร์นะครับเสือป่าวงเวียน22วรจักรป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ แล้วก็ตลาดบางกะปิเดอะมอลล์บางกะปินะครับ แล้วก็ไซต์ก่อสร้างของอาคารรัฐสภาของบริษัทซิโนไทยที่ดุสิตส่วนไซต์ M นะครับก็จะมีอีก16รายชื่อตามที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ล่าสุดมีรายงานเข้ามาอีกนะครับมีโครงการการก่อที่เป็นตัวแดงๆข้างล่างเล็กๆเนี่ยนะครับโครงการก่อสร้างนะครับอยู่ที่ถนนพระราม 9 ซอย 5 พบผู้ติดเชื้อนะครับ347นะครับรายขึ้นมาอันนี้ก็เอามาใส่ในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นรายงานกลุ่มใหม่ตอนนี้กรุงเทพมหานครได้ลงไป สอบสวนในเรื่องของโรคนะครับในช่วงวันนี้อยู่นะครับส่วน ขนาดเล็กนะครับก็คือน้อยกว่า100รายมีทั้งหมด31ไซต์งานหรือคลัสเตอร์นะครับซึ่งก็เป็น ทั้งชุมชนทั้งตลาดทั้งโรงงานนะครับที่อยู่ในรายชื่อนี้ขออนุญาต ตัวหนังสือจะเล็กลงสักนิดนะครับแต่กลับเรียนว่า เรามีข้อมูลสิ่งใดก็จะรีบนำมาส่วนในรายละเอียด จะขออนุญาตไม่ได้ต้องเสียเวลาพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าในตรงนี้ทางกรุงเทพมหานครจะมีการให้ข่าว นะครับเช่นเดียวกันกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดต่อเนื่องไปจากผมเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาแล้วก็นำเรียนในรายละเอียดเพื่อที่จะนำไปสู่การควบคุมป้องกันโรคเฉพาะแต่ละพื้นที่ซึ่งจะมีโจทย์จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปขอพี่น้องสื่อมวลชนและกรุณานำข้อมูลนี้ไปสอบถามยังกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือกทม.โดยละเอียดท่านจะได้ข้อมูลเพื่อที่จะนำมาเสนอต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตกลับเรียนเพียงแค่นี้ครับ
ค่ะวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามจากสื่อมวลชนคุณหมอมีประเด็นทิ้งท้ายถึงประชาชนที่ติดตามการแถลงยังไงบ้างคะ
ครับผมก็การติดตามข่าวก็เพื่อสร้างความตระหนักรู้แล้วก็หาวิธีการในการที่จะป้องกันตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวของทุกท่านกาดจะตกนะครับแล้วก็ป้องกันไว้ให้ดีที่สุดเราก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็รอวัคซีนที่จะครบกันทั้ง ประมาณ50ล้านคนก็จะทำให้เราปลอดภัยได้ทั้งประเทศนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามครับขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคนะคะอย่างที่คุณหมอเน้นย้ำแน่นอนในช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกาที่เราจะได้ติดตามเรื่องของตัวเลขสถานการณ์การติดเชื้อภาพรวมทั่วประเทศแต่ในช่วงเวลา 12:30 น.ก็จะเป็นช่วงของการพูดคุยถึงการระบาดในพื้นที่ต่างๆว่าณวันนี้มีคลัสเตอร์อย่างไรบ้างและพื้นที่ไหนที่จะต้องเฝ้าระวังและป้องกันเป็นพิเศษโดยเฉพาะการดูแลตัวเองและครอบครัวอย่างดีที่สุดนะคะแต่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องของการคิกออฟฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วประเทศนะคะหลายคนก็ยังอยากจะรู้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศการฉีดวัคซีนเป็นอย่างไรเรื่องของการกระจายวัคซีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะติดตามรายละเอียดต่างๆค่ะจากทางนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเรียนเชิญคุณหมอค่ะ
ครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและก็ผู้ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์โควิด -19 นะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญ ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับวันนี้เป็นวันที่เราเริ่มฉีดวัคซีนครั้งใหญ่วันแรกอย่างเป็นทางการนะครับตามนโยบายวาระแห่งชาติด้านการฉีดวัคซีนโควิด -19 อย่างเป็นทางการนะครับวันนี้มีท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีอีกหลายกระทรวงนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงดีกระทรวงคมนาคมและอื่นๆนะครับพร้อมผู้บริหารจำนวนมากนะครับของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้กรุณาไปตรวจเยี่ยม จุดฉีดวัคซีนซึ่งถือว่าเป็นจุดฉีดวัคซีนใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในประวัติศาสตร์นะครับที่สถานีกลางบางซื่อนะครับซึ่งวันนี้ได้มีการเปิดแคมเปญการฉีดวัคซีนอย่างเป็นทางการทั่วประเทศซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการ video conference นะครับให้กำลังใจแล้วก็ตรวจเยี่ยมจุดฉีดใหญ่ๆ5จุดนะครับก็คือที่ชลบุรีภูเก็ต นครราชสีมาเชียงใหม่แล้วก็รวมที่สถานีกลางบางซื่อด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตสรุปสถานการณ์การตรวจเยี่ยมภาพรวมนะครับวันนี้ที่สถานีกลางบางซื่อมีผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนที่เรากำหนดไว้นะครับก็จะมีผู้พิการนะครับโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้ที่ดำเนินการในการนัดหมายมา250 คนนะครับมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่จะต้องให้บริการประชาชน750 คนนะครับมีคุณครูโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครซึ่งเรามีกำหนดจะเปิดการภาคเรียนตามปกติวันนี้มีการนัดหมายมาฉีด 4,000 คนนะครับรวมถึงประชาชนที่ได้จองคิวการตรวจในระบบต่างๆอีก 5,000 คนเป้าหมายวันนี้จะฉีดให้ได้ 10,000 คนนะครับ เมื่อเช้านี้การตรวจเยี่ยมของท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เห็นระบบนะครับก็จะเห็นว่าการไหลเวียนของระบบการบริการเป็นไปได้อย่างราบรื่น นะครับพี่น้องประชาชนที่มารับบริการรวมถึงเจ้าหน้าที่คุณครูผู้พิการได้รับความสะดวกสบายพอสมควรนะครับทั้งนี้การบริการที่สถานีกลางบางซื่อเรามีบริการมาตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคม 64 ถึง 6 มิถุนายน 64 มียอดรวมผู้ที่รับการบริการไปแล้วทั้งหมด 155,028 คนนะครับโดยการใช้อัตรากำลังเจ้าหน้าที่นะครับ ต่อวันนะครับประมาณ 374 คนนะครับประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์พยาบาลเภสัชกรและเจ้าหน้าที่สนับสนุนอื่นๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับโดยรับความสนับสนุนจากหน่วยงานเอกชนจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่ายบริษัทมือถือต่างๆนะครับในภาพรวมก็ถือว่าประชาชนได้รับบริการ ได้อย่างรวดเร็วนะครับเฉลี่ยก็ประมาณ51นาทีต่อคนอันนี้เป็นภาพรวมของสถานีกลางบางซื่อนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้ไปตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสนามกีฬาเวส2ไทยญี่ปุ่นดินแดงของกรุงเทพมหานคร นะครับซึ่งมีการฉีดในกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ซึ่งสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับในภาพรวมวันนี้เรามีการเปิดจุดฉีดทั้งหมดทั่วประเทศนะครับตามที่ได้รับรายงานมานะครับเมื่อเวลาประมาณเที่ยงตรงนะครับจุดฉีดที่รายงานเข้ามาแล้วทั้งหมด 986 จุด มีผู้ที่รับการฉีดที่เข้าสู่ระบบรายงานมาแล้วทั้งหมด 143,116 คนนะครับ ก็ใช้เวลาในการฉีดประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆถึง3ชั่วโมงนะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายทุกประการและจากการที่ได้สอบถามดู สถานการณ์การฉีดก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับไม่มีการแออัดไม่มีการติดขัดจะมีบางจุดที่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นผู้ที่จองคิวเข้ามาในระบบหมอพร้อมแล้วชื่อตกหล่นแต่ท่านได้โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็มียืนยันว่าท่านได้รับการนัดหมายจริงซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้รับบริการให้ท่านไปอย่างเรียบร้อยนะครับโดยภาพรวมก็ถือว่าเรียบร้อยดีอาจจะมีขลุกขลักบางจุดนะครับก็คงได้มีการพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นจากการรายงานผู้ที่ฉีดวัคซีนณตอนเที่ยงของวันนี้ซึ่งเป็นวันคิกออฟสำคัญนะครับ ผู้ที่อายุมากกว่า60ปีได้รับบริการฉีดวัคซีนไปทั้งสิ้น 73,273 รายผู้ที่เป็นโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคที่อายุน้อยกว่า60ปีได้รับการฉีดวัคซีนไปทั้งหมด 21,924 รายและเป็นอสม.และกับบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆอีก 12,081 รายนอกนั้นก็จะเป็นรายอื่นๆต่อไปนะครับก็ในภาพรวมก็ถือว่าสถานการณ์การฉีดเป็นด้วยความคึกคักนะครับพี่น้องประชาชนให้ความ สนใจในการมารับบริการการฉีดและก็ให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับก็ทางกระทรวงสาธารณสุขและก็ทางผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกทม.ประกันสังคมและก็มหาวิทยาลัยต่างๆก็จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ปรับการดำเนินการให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็จะมีการรายงานผลการฉีดวัคซีนให้พี่น้องสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนทราบเป็นระยะครับก็ขออนุญาตสรุปครึ่งวันแรกของการฉีดวัคซีนคิกออฟอย่างเป็นทางการในโรคของโควิด -19 เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะคุณหมอคะขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมคะพอดีว่าจะมีคนที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยจองคิวเอาไว้ในวันที่7ก็คือวันนี้แต่ว่าได้รับโทรศัพท์อย่างเช่นขอขยับไปเป็นวันที่10หลายคนอาจจะไม่เข้าใจถึงเหตุผลแต่อยากให้คุณหมออธิบายว่าทำไมถึงจำเป็นที่จะต้องขยับออกไปและอยากให้ความมั่นใจว่าถึงแม้จะขยับคิวหรือว่านัดออกไปแต่ว่าทุกคนได้รับวัคซีนอย่างแน่นอนนะคะ
ครับโดยทางนโยบายที่เราได้ให้ไว้นะครับก็คือว่าผู้ที่ได้รับการนัดหมายให้มาฉีด พยายามฉีดให้ตรงกับวันที่นัดหมายให้มากที่สุด ยกเว้นในกรณีที่อาจจะมีเหตุขัดข้องบางประการ ก็ขออนุญาตว่าจะเป็นนัดวันถัดไป เนื่องจากตอนนัดครั้งแรกเนี่ยบางจุดนะครับอาจจะมีการนัดเกินกว่าที่โควต้าที่ได้รับนะครับ ก็ขอให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกับคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครได้ปรับให้สอดคล้องเหมาะสม และก็คงเป็นไปตามนโยบายที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้นะครับ ยืนยันว่าทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีน และก็จะพยายามให้ฉีดได้ตรงกับที่นัดหมายมากที่สุด ส่วนท่านที่อาจจะไม่ตรงกับนัดหมายเนื่องจากเหตุขัดข้องบางประการก็กราบขออภัย แล้วก็จะพยายามนัดหมายให้ได้เร็วที่สุดต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ